สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราจะขึ้นบทใหม่นะคะ บทนี้จะเป็น unit ที่ เก้า นะคะ Craft Time ก็คือ งานประดิษฐ์นั่นเองนะคะะซึ่งครูจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ สองคำด้วยกันนะคะคำแรก rulers นะคะะนักเรียน นักเรียนสังเกตตัว S สีเหลืองด้านหลังนะคะ ถ้าคำศัพท์คำไหนที่เติมตัว S ด้านหลังนะคะ แปลว่า สิ่งของนั้นจะต้องมีมากกว่าหนึ่งอย่าง ก็คือสองอย่างขึ้นไปนะคะ จะต้องเติม S นะคะ และออกเสียง S นะคะอ่า เรามาฝึกสะกดกันเลยค่ะ R U L loose E R S ruler นะคะ R U L E R S ruler นะคะ rulers อ่าอีกรอบนะคะ R U L E R S rulers นะคะ ก็คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดความยาวหรือว่าขีดเส้นตรงนั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องมีในเป็นอุปกรณ์ในการเรียนนะคะ ต่อมาคำศัพท์ที่สองนะคะคำว่า crayon นะคะ C R A Y O N S นะคะ S ก็คือ สิ่งของที่มีมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะอ่า อีกรอบนะคะ C R A Y K O N S on crayons นะคะ ก็คือ สีเทียนนะคะ สีเทียนจะมีเนื้อเหมือนเทียนนะคะ จะเป็นเนื้อเหมือนเทียนนะคะ เขาก็เลยเรียกว่าสีเทียนนะคะ แต่สีเทียนค่อนข้างที่จะใช้ยากกว่าสีไม้นะคะอ่า crayons นะคะ สีเทียนนะคะในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็มีคำศัพท์สองคำศัพท์ให้นักเรียนฝึกเขียนและฝึกอ่านนะคะคำแรก rulers ไม้บรรทัดคำที่สอง crayons สีเทียนนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ ในชั่วโมงนี้เจอกันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ